สวัสดีตอนเช้าครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2562 ราคาทองคำเมื่อวานนี้มีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงขณะที่แรงขายทำกำไรในตัวตลาดทองคำเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งนี้ราคาทองคำปิดไประดับ 1,319.70 อ่อนตัวลงถึง 9.20 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งระหว่างวันราคาย่อตัวทดสอบระดับต่ำสุดระดับ 1,316.68 ขณะที่มีการทำระดับสูงสุดต่ำกว่าวันก่อนหน้าบริเวณ 1,329.88 ทองคำได้รับแรงกดดันจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีทิศทางแข็งค่าขึ้น โดยดอลลาร์สหรัฐได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ โดยเฉพาะยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายหรือ pending home sale ที่มีทิศทางแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น สถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ แนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีทิศทางที่ค่อนข้างสดใส ประกอบกับดอลลาร์สหรัฐได้รับแรงหนุนในฐานะสกุลเงินปลอดภัย หลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน กลับมามีสัญญาณ หรือมีแนวโน้มที่ยังคงสร้างความตึงเครียดอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเพิ่มขึ้น เมื่อนายโรเบิร์ตไลไฮเซอร์ผู้แทนการค้าของสหรัฐ มีการแถลงการต่อคณะกรรมาธิการพิธีการจัดการหารายได้สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีการส่งสัญญาณถึงแนวโน้มการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งยังคงห่างไกลจากข้อยุติหรือการยุติสงครามการค้า สถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงไร้ข้อยุติในระยะเวลาอันใกล้ ซึ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำให้มีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง อย่างไรก็ตามในส่วนของทองคำยังคงไม่ได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอินเดียกับปากีสถาน หลังจากสถานการณ์ดังกล่าวไม่ได้ลุกลาม และท่าทีของผู้นำของทั้งสองประเทศ มีท่าทีประนีประนอมและมีการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยกัน ซึ่งยังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยขาดปัจจัยหนุน ในส่วนของภาพรวมการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ตัวกองทุนทองคำ SPDR Gold Trust ถือทองคำเท่าเดิมเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน โดยถือครองทองคำที่ระดับ 788.331 ตัน ขณะที่ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำได้รับแรงหนุนจากการแถลงการต่อสภาคองเกรสของนายโจโรมพาเวลเป็นวันที่ 2 ต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้นายโจโรมพาเวลยังคงยืนยันคล้ายกับวันแรกว่าตัวเขาเองจะใช้ความอดทนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งการตัดสินใจเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงได้รับ อย่างไรก็ตาม ประธานธนาคารกลางสหรัฐนายเจอโรม พาวเวลมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการยุติการปรับลดงบดุลในปีนี้ซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งหรือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเฟดมีท่าทีเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินมากยิ่งขึ้นซึ่งการหยุดหรือการลดงบดุล การยุติการปรับลดงบดุลเป็นการทำให้สภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐหรือปริมาณเงินดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐอาจจะมีทิศทางหรือโมเมนตัมขยับแข็งค่าขึ้นได้ไม่ไกล แต่อย่างไรแล้วก็ตามประเด็นดังกล่าวก่อนหน้านี้ประธานเฟดมีการส่งสัญญาณออกมาบ้างแล้วเลยทำให้ดอลลาร์สหรัฐไม่ได้ตอบรับในเชิงอ่อนค่าหรือมีการปรับฐานลงมากนัก แต่การแถลงการวันนี้ของนายเจอโรม พาวเวลเป็นการส่งสัญญาณว่าเขาอาจจะมีการยุติการปรับลดงบดุลภายในปีนี้ขณะที่นายเจอโรม พาวเวลระบุว่าเรากำลังวางสถานะเพื่อ จับตาดูหรือมีการปรับลดงบดุลให้อยู่ที่ระดับ 16-17% ของ GDP ซึ่งเพิ่มขึ้นจากประมาณช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาทั้งนี้ GDP ของสหรัฐประมาณการอยู่ที่ 20 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งบ่งชี้ว่างบดุลของเฟดน่าจะอยู่ราวประมาณ 3.2 ถึง 3.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามในส่วนของทองคำยังคงได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากการปรับฐานลงหรือการอ่อนตัวลงของตัวสินทรัพย์เสี่ยงตอบรับความวิตกกังวลต่อการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนมีสัญญาณที่ยากที่จะหาข้อยุติลงดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์วันนี้มีการปรับฐานลดลงหลังจากนายโรเบิร์ตไลไฮเซอร์ส่งสัญญาณว่าการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงไม่มีสัญญาณที่จะหาข้อยุติได้ภายในเร็วๆนี้ปัจจัยดังกล่าวกดดันให้ดาวโจนส์ร่วงลง 72.82 จุดหรือว่า 0.28% S&P 500 ปรับตัวลง 1.52 จุดหรือว่า 0.05% และ NASDAQ Composite ขึ้นเล็กน้อยประมาณ 0.07% หรือว่า 5.21 จุดในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ 1,314 1,302 และ 1,287 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,335 1,346 และ 1,355 อย่างไรก็ตามวันนี้หลังจากราคาทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากในช่วงเช้าวันนี้เริ่มเห็นการ rebound หรือการขยับขึ้นในช่วงสั้นของราคาทองคำแต่อย่างไรก็ตามหากระหว่างวันราคาขยับหรือดีตัวขึ้นไม่ผ่านหรือไม่พ้นแนวต้านในโซน 1,330 ถึง 1,335 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาอาจเกิดแรงขายสลับกลับลงมาอีกครั้งประกอบกับการ rebound ในระดับดังกล่าวถือว่าค่อนข้างจำกัดดังนั้นราคามีโอกาสอ่อนตัวหรือปรับฐานลงทดสอบแนวรับในโซน 1,314 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหากราคาสามารถยืนหรือทรงตัวในระดับดังกล่าวได้อาจเกิดการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามแนวโน้มหรือโมเมนตัมทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ แนะนำนักลงทุนอาจแบ่งทองคำออกขาย หากราคาไม่พ้นกรอบแนวต้านด้านบน และรอซื้อเมื่อราคามีการย่อตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับระดับ 1,314 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ควรมีจุด stop loss หรือตัดขาดทุนในฝั่งซื้อ หากราคาหลุดในโซน 1,302 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช่นกัน